เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ผมวัตนาเบ้กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่องส่งเกียร์ครั้งสุดท้ายโดยดองกี้ตอนที่ สิบแปด นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ช่วงต้นๆมันจะมี เอ็น ซี นะ ผมจะข้ามนะครับ นิยายเรื่องนี้มี อีบุ๊ก ถ้าใครสนใจหนังสือสามารถสั่งซื้อได้ทาง Twitter ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เรื่องราวจะเป็นไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอน หมีปีนต้นปาล์ม พพี่แบร์เออ นับจากที่พี่มันงับหูผมนี่ก็ผ่านมาสามนาทีได้ พี่มันยังวนเวียนแถวๆหูไม่เลิก แต่ที่น่าแปลกก็คือผมไม่ได้ขยะแขยงหรือรังเกียจ แต่มันตรงกันข้ามเลยต่างหาก ผมสยิวแล้วก็มวนท้องแปลกๆ จนรู้สึกว่าอีกไม่นานไอ้ลูกชายผมมันต้องตื่นแน่ๆ ผมมาเป็นพวก virgin แม้จะเคยใช้มือ แต่ผมก็ไม่เคยมีอะไรกับใครเลย ในกลุ่มมีแค่ไอโซ่ที่เจนจัดส่วนบัว ไอ้นี่ก็แมนเกินจนผู้ชายไม่กล้าทำ ผมกับแคทก็ไม่มีสาวๆเข้าหาจนกระทั่งตอนนี้ คอยดูสิครับ ถ้าพี่มันปลุกนิดปลุกหน่อย ผมต้องตื่นตัวแน่ๆ อย่า อย่าทำแบบนี้สิ ขนลุกซู่ไปทั้งตัวเมื่อส่วนของคนด้านบนกดทับลงมา และขยับถูชนิดที่ว่าเน้นๆเนื้อแนบเนื้อ กางเกงบ็อกเซอร์ว่าบางกลับบางลงไปอีก เพราะมันแทบไม่ช่วยอะไรเลยอะแล้วคือตรงนั้นของพี่แบร์มันก็ตื่นแล้วด้วย จากนั้นก็ตัดฉากทั้งคู่ฟัดกันนัวเนีย วันต่อมาเวลา แปดโมงยี่สิบ มีพอ ความอดทนที่ผมได้เก็บไว้ มันพังทลายลงไปเมื่อวาน และตอนนี้ผมกำลังนอนกอดน้องอยู่ แน่นอนว่ามือไม้อยู่ไม่สุขเลื้อยจับนั่นจับนี่ไปทั่ว แต่น้องน่ะหลับอยู่ ผมเพิ่งปล่อยให้น้องได้พักตอนตีสองกว่า บอกตามตรงว่าผมยังไม่อยากพอเลย ยิ่งทำนานเข้าผมยิ่งเสพติดน้องมากขึ้นเรื่อยๆ และเป็นโชคดีของผมที่ไอหินไม่กลับห้อง แต่หลังจากนี้ไม่รู้มันจะกลับเข้ามาไหม อืม น้องครางในลำคอเบาๆแล้วขยับหนีผม คิ้วเรียวขมวดเข้าหากัน แต่ตายังปิดอยู่ คงรำคาญที่ผมเอาแต่คอเคลียไม่ห่าง แต่ทำไงได้ล่ะครับ ผมไม่อยากห่างน้องจริงๆ ผมกลัวว่าถ้าผมแยกจากน้องมันอาจจะกลายเป็นความฝัน นอนให้สบายนะครับ หอมแก้มน้องก่อนลุกออกจากเตียงแล้วตรงเข้าห้องน้ำ ผมต้องซักชุดนักศึกษาของน้องชุดเมื่อวาน พรุ่งนี้น้องจะได้ใส่ไปเรียน ผมเอาชุดน้องมาใส่กะละมังในห้องน้ำ เปิดน้ำใส่แล้วตักแฟบตาม จะว่าไปนี่ครั้งแรกเลยที่ซักเสื้อผ้าให้คนอื่นน่ะ แต่เอาวะ เสื้อผ้าเมีย หัดไว้จะได้ชินนะ แต่เมื่อคืนนี้ผมโคตรมีความสุข เลยไม่คิดว่าผมจะได้น้องจริงๆ น้องแม่งโคตรน่ารัก แต่อีกเรื่องคือผมอยากขอโทษน้องที่ใส่แรงตั้งแต่แรก ทั้งที่มันเป็นแค่ครั้งแรกของน้อง ตอนที่ผมทำความสะอาดให้ แอบมีเลือดติดมานิดๆด้วย แต่ผมไม่ได้บอกน้องหรอกนะ เดี๋ยวน้องจะกลัวแล้วร้องไห้ก่อน หลังจากซักชุดเรียบร้อยแล้ว ผมก็กลับเข้ามาในห้องเพื่อดูน้อง ผมกลัวว่าครั้งแรกของน้องอาจจะทำให้มีไข้ แต่อุณหภูมิในร่างกายปกติ ที่ผมต้องห่วงตอนนี้ก็คือ ตื่นมาน้องจะด่าผมไหม เออเจ็บโว้ย นั่นไง น้องเริ่มตื่นขึ้นมาแล้ว แต่แค่ขยับตัวน้องคงร้าวไปหมดเลย ผมเข้าไปช่วยพยุงน้องให้ลุกขึ้นนั่ง แล้วส่งยิ้มให้เมื่อน้องหันมาสบสายตา อืม สายตาแบบนี้ บอกให้เบาๆอ่ะได้ยินบ้างไหมฮะ พี่ขอโทษครับ แม่งโคตรเจ็บอ่ะ ก้นผมมันไม่รู้สึกอะไรแล้วเว้ย พี่ขอโทษนะครับ ไว้รอบหน้าพี่จะทำเบาๆ น้องอ้าปากค้างพร้อมสายตาที่สื่อว่า ยังจะทำอีกเหรอ ผมหัวเราะก่อนนั่งยองๆลงข้างเตียง แล้วจับมือน้องมากดจุบที่หลังมือเบาๆ <laughs> แม้เราจะข้ามขั้นไปแล้ว แต่คบกับพี่นะครับ ก็ขนาดนี้แล้วปะ มันก็ต้องคบอะ แต่ตอนนี้พาผมไปอาบน้ำที เหนียวตัวจะแย่แล้ว ผมพยักหน้าก่อนพาน้องไปอาบน้ำ น้องยืนแทบไม่ได้เพราะขาสั่นตลอดเวลา ผมสงสารน้องชะมัด แต่โทษใครไม่ได้เพราะคนที่ทำน้องเป็นแบบนี้คือผมเอง ขอบคุณนะครับ ขอบคุณอะไรอ่ะ ขอบคุณที่ยอมเป็นแฟนพี่แล้วยอมให้พี่เป็นคนแรกของเราเนี่ย ไม่ต้องขอบคุณหรอก ยังไงนี่มันก็แค่เริ่มต้น แต่ตอนนี้ผมจะไม่ไหวแล้วอะขาสั่นหมดแล้ว รีบอาบน้ำให้ผมแล้วพาไปเตียงเร็วๆเลย ผมพยักหน้าแล้วหอมแก้มน้องอย่างมันเขี้ยว ก่อนพาน้องอาบน้ำ สเต็ปต่อไปคือพาไปกินข้าว แต่น้องจะนั่งเก้าอี้แข็งๆได้ไหม นี่แหละที่น่าเป็นห่วงเนี่ย จะให้น้องรออยู่ในห้องก็กลัวว่าไอหินจะกลับห้องมาและทะเลาะกัน ร้านข้าวนะมันอยู่หอแรกนี่ครับ ถ้าอยู่หอสองผมจะยังมองราดราวได้ หิวอ่ะ นั่นไงครับ อาบน้ำเสร็จก็บ่นหิวเลย พี่จะลงไปซื้อข้าวให้ แล้วเราอยู่ที่นี่ได้ไหม หรือจะไปกับพี่ ผมรอนี่ละ สภาพงี้คงเดินไหว ผมพยักหน้าแล้วเอาเสื้อผ้าให้น้องใส่ ก่อนรีบเอาเงินลงไปร้านข้าวที่หอแรก ผมหวังว่าผมจะกลับมาทันก่อนที่มันจะกลับมานะ เฮ้ย สุดท้ายก็มีผัวจนได้ มันจะใจง่ายเกินไปแล้วไอ้ปลาม หน้าผมหันไปตามแรงตบ จะต้องยกมือกุมแล้วร้องซีดเบาๆ ผมตบหน้าตัวเองนี่แหละครับ ข้อหาใจง่ายยอมพี่มัน เจ็บป่ะ เผลอใส่แรงไปหน่อยแต่ช่างมันเถอะ ผมเสียจิ้นไปแล้วยังไงก็เอาคืนไม่ได้ แถมพี่มันก็ดูรับผิดชอบดีด้วย เอาวะ ลองสักตั้งเหอะ ยังไงถ้าคบกันพี่แบร์มันคงไม่ปล่อยให้ผมซิงไปตลอดหรอก ไว้วันไหนกลับไปเรียนค่อยสารภาพกับผองเพื่อนแล้วกันนะ เชื่อสิว่าผมโดนไอโซ่กับบัวด่าหูแตกแน่ ก็พวกมันไม่ปลื้มพี่แบร์นี่ ตอนรุมลูกยายแอน ผ่านมาสองวันนับจากที่ได้เสียกัน พี่แบร์ดูแลผมดีมาก แทบจะอุ้มผมเลยอ่ะ แบบจะไม่ให้เท้าแตะพื้นเลยก็ว่าได้ ผมไม่ได้เข้าข้างตัวเองว่าพี่มารักผมหรือชอบผมมากมายก่ายกองขนาดนั้น ช่วงนี้มันก็แค่โปรโมชั่นแรกมาวะ ได้ทีก็ดูแลหน่อยเผื่อจะได้อีกหลายๆทีต่อไป ผมยังครุ่นคลิสอยู่เลยว่าจะบอกพวกมันยังไงดี บางวันนี่นั่งรวมกลุ่มเห็นหน้าพวกมันแล้วรู้สึกผิดเหมือนผมเสียตัวให้ศัตรูยังไงไม่รู้ แต่ว่านะ วันนี้แหละที่ผมจะบอกพวกมันทั้งหมด อ้าว <laughs> อยู่กันพร้อมหน้าเชียวนะ เดินมาตึกโลจิสยังไม่ทันได้ก้าวขึ้นไปหาพวกมันที่นั่งหน้าสลอนตรงโต๊ะประจำผมก็ต้องทักทายพร้อมส่งยิ้มหวานปานน้ำผึ้งเดือนห้า เพราะนอกจากพวกไอ้แคทแล้วพวกพี่สิงห์ก็อยู่ด้วยพี่สิงห์นั่งกอดนั่งอ้อนไอ้แคทพี่ไพ่กำลังกวนตีนโซ่พี่ฟ้าชวนบัวหาที่เที่ยววันหยุดแถมยังนั่งเบียดหน้าอกแนบแขนจนผมอิจฉาไอ้บัวเบาๆ พี่แฮมกับพี่อิกเหมือนจะฟังเพลงผ่านหูฟังเส้นเดียวกันแล้วทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมาตอนนี้พวกเขากำลังจ้องผมอยู่รวมถึงเพื่อนๆสุดที่รักด้วย มึงเป็นอะไรวะปรามสองวันเนี่ยทำตัวแปลกชิบหายเลย ไอ้แคททักก่อนยกมือดันหน้าพี่สิงห์ที่พุ่งเข้าหาคอมันผมหัวเราะแห้งๆแล้วก้าวขึ้นไปก่อนนั่งลงข้างคู่พี่แฮมกับพี่อิก เพื่อนผมแต่ละคนอยู่กับผัวกับเมียหมดจะให้แยกผัวเมียมันก็ไม่ใช่เรื่องนะดังนั้น ไปโรงอาหารคณะมึงกันแคทเดี๋ยวมื้อนี้กูเลี้ยงเอง พวกพี่ด้วยนะครับผมเลี้ยงเอง ไอ้แคทไอ้โซ่และไอ้บัวรวมถึงพวกพี่ๆมองผมด้วยสายตาอึ้ง อะไรอะแค่จะเลี้ยงจำเป็นต้องตกใจอะไรขนาดนั้น มึงแปลกจริงๆปลามแปลกเชี่ยๆ แปลกไงวะ คนที่เห็นของฟรีดีกว่าเสียตังค์แบบมึงน่าจะเลี้ยงไอ้ศาสตร์โคตรไม่น่าไปไปได้ อุ๊ปส์ ผมแกล้งยกมือปิดปากทำท่าทางดัดจริตหน่อยก่อนถูกไอ้โซ่หยิบขนมปลาใส่หน้ามันร่วงลงบนโต๊ะผมเลยหยิบเข้าปากแทนเชื้อโรคมาไม่ทันหรอกมันปลอดภัยอยู่ เออน่าไปกันไปกันกว่าจะพาพวกมันมาได้ผมแทบลากเลือดถามอยู่นั่นแหละว่าเป็นอะไรเป็นอะไรเฮ้อเดี๋ยวกูจะบอกอยู่นี่ไงฮาขอเอาของกินปิดปากพวกมึงก่อนผู้พี่ๆไม่เท่าไหร่เพราะไม่ได้สนิทอะไรมากเออแต่ผมกำลังสนิทกับพี่สิงห์นะเพราะพี่แกเลี้ยงบ่อยอีอี นั่งนั่งนั่งอยากกินอะไรบอกมาเลยเดี๋ยวไปซื้อให้พวกพี่ด้วยฮะบอกสุดหล่อมาเลย ผมบอกแล้วโค้งลงเล็กน้อยเพื่อไอ้แคทมองผมเหมือนตัวประหลาดอะแต่โชคดีหน่อยที่ตอนนี้คนในโรงอาหารยังไม่เยอะมากเลยไม่ต้องต่อคิวยาวๆผมซื้อของให้พวกพี่ๆก่อนส่วนใหญ่พี่เขากินเหมือนกันแต่ไอ้เพื่อนผมนี่สิเดี๋ยวจะแดกนั่นเดี๋ยวจะแดกนี่ทำผมวิ่งวุ่นหัวหมุนชิบหายเลยกว่าจะได้แดกกันก็เสียเวลาไปยี่สิบกว่านาทีกับขาผมที่แทบลากพื้นตอนนี้โต๊ะเราของกินจัดเต็มมากและกระเป๋าผมก็ฟีบลงมากเช่นกันไม่เป็นไรบ้านรวย อร่อยกันไหม ผมถามยิ้มยิ้มสองมือกุมประสานเป้าแล้วมองด้วยสายตาพ่อบ้านอยู่หัวโต๊ะผมไม่กล้านั่งกินด้วยเพราะผมมีความผิดติดตัวแต่ไม่มีใครตอบผมนอกจากกินไปมองไปท่ามกลางเสียงพัดลมที่หมุนอยู่เหนือหัวและเสียงป้าๆร้านอาหารที่ตะโกนคุยกันป้าอยู่ตลาดนัดผมยิ้มแล้วยิ้มอีกจนเหงือกจะแห้งและในที่สุด คืองี้ แค่อ้าปากมือของเพื่อนๆผมก็ชะงักแล้วหันมามองกันอย่างพร้อมเพรียงผมก้าวถอยหลังเล็กน้อยก่อนก้มหน้าคำนับฝ่าบาทเมียแคทฝ่าบาทโซ่และทหารองครักษ์บัวพอเงยหน้ามองพวกมันผมก็นับหนึ่งถึงสามในใจ กูเสียความบริสุทธิ์ที่แสนจะผุดผ่องเป็นยองใยและสุดแสนจะงดงามราวกับอัญมณีราคาแพงกับพี่แบร์แห่งวิศวกรรมศาสตร์หรือที่เหล่าเพื่อนๆอันเป็นที่รักและพี่ๆที่เคารพรู้จักกันในนามหมีวิศวะทั้งนี้เพื่อเป็นการยกโทษให้เพื่อนและรุ่นน้องที่หลับนอนร่วมกับศัตรูได้โปรดหุบปากและแดกไปจนกว่าจะหมดด้วยเถิด พอเงียบไม่มีการตอบกลับจากหมายเลขที่ผมเรียกผมเลยคุกเข่าแล้วก้มคำนับสองมือวางลงบนพื้นก้มหัวจนหน้าผากแนบกับหลังมือ ขออภัยเป็นอย่างยิ่งที่กระผมมิอาจต่อต้านความเสียวได้ ผมลุกขึ้นยืนและยิ้มแห้งๆให้ไอ้แคทไอ้โซ่และไอ้บัววางช้อนลงก่อนขยับไม่มีที่ว่างแล้วตบเบาๆโดยไร้คำพูดใดๆผมเลยเดินไปนั่งลงข้างขวาขนาบด้วยไอ้แคทข้างซ้ายขนาบด้วยไอ้โซ่ส่วนไอ้บัวอยู่ตรงข้ามตำแหน่งเดียวกันเลยด้านหลังว่างแต่หนีไม่ได้แน่นอนเอาล่ะ จะตายยังไงก็มาเลยกูพร้อมมาก เล่ามา โซ่ว่างั้นผมเลยเล่าให้ฟังตั้งแต่เปิดเทอมที่เกียร์ร่วงใส่หัวแต่ต่อจากนั้นเรื่อยๆผมไม่ได้ปิดบังแม้แต่นิดแต่ผมไม่ได้บอกความลับของพี่แบร์ไป เพราะผมอยากให้เจ้าตัวบอกกับผู้พี่ๆเองมากกว่าและพอผมเล่าจบ ใจง่าย ชิบหาย เห็นด้วย ด่ากูเรียงกันเลยไอ้สัสกูไม่ได้ใจง่ายเขาเรียกว่าโอนอ่อนตามสถานการณ์ที่นำพาไป ตอนนั้นกูไม่มีคนช่วยกูก็ต้องอัตตาหิอัตโนนาโถตนไปที่พึ่งแห่งตนไงสัตว์ ผมบอกแล้วเอาแก้วน้ำบัวมากินซึ่งมันไม่ห้ามแต่เตะขาผมใต้โต๊ะจะหักละ แถ ถลอก เจ็บไหม ผมมองหน้าพวกมันทีละตัวเอื่อมๆก่อนจะเลื่อนถ้วยก๋วยเตี๋ยวไอโซ่มาแล้วคีบลูกชิ้นกับหมูเข้าปากพอเหลือแค่ผักน้ำเส้นผมก็เลื่อนคืนมันก่อนโดนอรหันต์ลงกลางหัวตังกูนะทำหวง เจ็บมาก แต่กูไม่ได้ทำอะไรผิดเปล่าวะ กูก็แค่เสียตัวเองอ่ะไม่ได้ฆ่าใครตายสักหน่อย แกล้งทำเหมือนเสียใจก่อนเนียนๆเอาข้าวไอ้แคทมากินหิวนะไม่ใช่ไม่หิวแต่ผมต้องเซ่นไหว้พวกมันก่อนไงตอนนี้หมดเวลาแล้วผมแย่งกินได้ มึงคิดดูตอนเราไปร้านเฮียผิงดิ ทุกคนมีคู่แต่มึงไม่มีเพราะพี่มันไม่ถูกกับพวกพี่สิงห์ มึงจะไม่น้อยใจเหรอที่พาแฟนมาร่วมกับเพื่อนไม่ได้อะ มึงจะไม่คิดมากเหรอที่เพื่อนไม่ถูกกับแฟนน่ะ มึงโอเคง่ายนั่งแดกคนเดียวแล้วมองพวกกูที่มีผัวมีเมียกันหมดน่ะ มึงจะเสียตัวให้ใครพวกกูไม่ว่าหรอกแต่กูอยากให้มึงเสียกับคนที่พร้อมไปกับพวกเราได้เว้ย จะได้ไม่มีใครน้อยใจมาเสียใจที่หลังไอสัตว์หมูกูหายหมด ประโยคหลังมันมองจานข้าวผัดที่ผมเล็มหมูกินหมดแล้วก่อนเอาช้อนเขี่ยๆหาหมูพี่สิงห์หัวเราะลั่นก่อนลุกไปซื้อให้ใหม่แล้วจานเก่าที่เหลือแต่ข้าวก็ถูกพี่สิงห์เก็บเองเฮ้อหมั่นไส้แต่สมน้ำหน้าอยากพูดมากดีนักเลยแดกแม่ง อ่าที่สำคัญตังกูครับ มันเป็นไปไม่ได้เลยเหรอที่พวกพี่จะกลับมาคุยกันน่ะผมถามแล้วมองหน้าพวกพี่แฮมส่วนพี่ฟ้าเพิ่งมารู้จักตอนปีหนึ่งพี่แกเลยไม่ขอยุ่งนั่งกินไปเงียบๆแต่หูผึ่งนะดูออกตามคำที่ว่าผีมักเห็นผีด้วยกันคนชอบเสือก็เช่นกัน ไหนๆก็จะปีสี่แล้วไม่ลองเปิดอกคุยกันหน่อยเหรอพี่และให้ความเกลียดชังมันจบลงที่รุ่นพวกพี่เถอะ อย่าให้มาส่งต่อถึงรุ่นหลังๆเลยเหอะ พอไม่มีใครตอบผมก็เลยพูดต่อแต่ทว่า มีผัวและมีสาระเลยนะ น้ำวิศวะดีเหรอถึงทำเพื่อนกูมีสมอง น้องวิศวะดีขนาดไหนวะพี่ไพ่ แล้วจะไปต้องถามเมียมึงเหรอดูหน้าพี่ไพ่มันด้วยสิไอ้แดงเป็นดากลิงแล้วนั่นแต่กูขอบคุณที่ไม่ได้ด่ากู พวกมึงหยุดแดกหัวกูสักพักดิขอสาระ แค่กับบัวทำปากมุบมิบมุบมิบแล้วนั่งเงียบไปผมเลยมองหน้าพวกพี่ๆใหม่ถามว่ากลัวพี่แฮมลุกว้ากลางโต๊ะไหมกลัวครับแต่กลัวน้อยกว่าพี่สิงห์อะ นี่พี่มันต่อคิวซื้อข้าวอยู่ผมเลยถาม พี่ไม่รู้ว่า โอกาสน่ะมีอยู่แต่มันจะมาเมื่อไหร่พี่บอกเราไม่ได้หรอก พี่แฮมตอบก่อนปลายตามองพี่อิกที่พยักหน้าเห็นด้วยแต่เหมือนพี่อิกอยากพูดอะไรที่มากกว่านี้แต่พี่แกก็ไม่พูดส่วนพี่ไพ่ พี่มันยังไม่หายเขินจากน้ำวิศวะเมื่อกี้เลยเฮ้เขินยาวไปไหมพี่เอ้ย ถ้างั้นมึงกับพี่หมีก็คบกันแล้วดิ บัวพูดขึ้นหลังเห็นว่าเรื่องของพวกพี่ๆพับเก็บผมพยักหน้าแล้วหยิบแก้วน้ำโซ่มากิน มันไม่ทันเห็นหรอกมัวแต่นั่งแย่เมีย ได้กันก่อนค่อยคบด้วยนะโคตรเจ๋ง ไอ้แค่กัดผมอีกผมเลยเท้าศอกลงบนโต๊ะสองมือค้ำคางหันมองหน้าเพื่อนรักยิ้มยิ้มอะไรจ้าเพื่อนแคทแต่กูก็ไม่ได้เข้ามอมาปุ๊บมีผัวปั๊บตั้งแต่เทอมแรกเลยนะโอ้ใครเอ่ยง่ายกว่ากูเนี่ย มีผัวเทอมแรกแต่เสียตัวหลังคบแล้วอ่ะแค่ทำไงเหรอ ตอบกลับเสียงสองด้วยไอ้สัตว์ทำหน้าแบลนี่น่ารักมากมั้ง แต่กูก็ไม่ออกสาวนะจ๊ะแมนแมนดาบตีเช้งเช้งเลยเหอะ และกูออกสาวตรงไหนเนี่ยอ๋อแต่ถ้าบนเตียงอะยอมรับผัวหล่อครับเลยดีด้าไปหน่อย เนี่ยไม่สะทกสะท้านเลยอะให้กูชนะมึงบ้างเหอะไอ้เวงไอ้แคทเพื่อนเลว มันหัวเราะที่ผมชนะมันไม่ได้เลยหันไปขอความช่วยเหลือจากโซ่เพื่อนรักอันดับหนึ่งในใจ โซ่มันเถียงกูอะ อยากชนะ ผมพยักหน้างึกๆเอาเรื่องผัวมึงมาเถียงกับผัวมันสิ พูดแค่นั้นก็ซดก๋วยเตี๋ยวที่เหลือเส้นกับน้ำและผักแต่เห็นนะว่ามึงแย่งหมูไอ้บัวมันมา ผมนี่อยากกระซวกไส้พวกมันชิบหายเลยพี่สิงห์ที่คิดว่าตายไปแล้วกับแถวซื้อข้าวกลับมาพร้อมกับข้าวสองจานแล้วน้ำเย็นๆตามจำนวนคน ผมได้รับข้าวฟรีจากพี่สิงห์พร้อมน้ำหนึ่งขวดโหยยอมถวายชีวิตนี้ให้พี่แล้ววะ งั้นกูไปเรียนละมีเรียนบ่ายสามจุ๊บจุ๊บผมส่งจุ๊บให้พวกมันหลังจากออกจากโรงอาหารแต่แค่กำแล้วปาทิ้งกระทืบรัวๆไอ้บัวกระโดดเตะอย่างกับหนังแอคชั่นไอ้โซ่หลบหล่อๆและคว้าหมับเข้าท้ายทอยพี่ไพ่ก่อนบังคับให้รับจูบผมส่วนพี่ไพ่นั้น อีวูอีพ่องจูบกูออกจากราคาแพง พอหน้าผมหงิดพวกมันก็ขำก็สนุกเลยแล้วพอผมหันหลังเท่านั้นล่ะ อย่าเดินเลยไปวิศวะนะจ๊ะยายแอนเสียงระยำเงี้ยไอ้แคทชัวร์ กูกับโซ่ไม่อยู่เพราะจะโดดจะไปหาพวกกูที่นั่นไม่ได้นะ บัวนี่มันก็ตะโกนไม่เกรงใจอาจารย์เลยไอ้เวงลูกยายแอนผัวมึงมา และใช่ครับตอนนี้ข้างหน้าผมห่างไปร้อยเมตรมีพี่แบร์ยืนอยู่แล้วเดินมือล้วงกระเป๋าเข้ามาหาผมพร้อมรอยยิ้มเทพบุตรฉุดหุ่นหมีให้หน้าขย่ำเอ้ยหน้ามองมากกว่าเดิม ผมหันไปชูนิ้วกลางให้พวกมันแล้วเดินไปหาพี่แบร์ มีอะไรพี่ คิดถึงเนี่ยเห็นหายไปนาน พี่ไลน์หาเราก็ไม่ตอบ อ๋อ ผมกินข้าวกับพวกมันอยู่อะแล้วพี่ไม่มีเรียนเหรอ เพิ่งเสร็จถึงได้มาหาเราไงครับ พี่แบร์ยิ้มและกอดคอผมพาเดินไปนั่งที่ม้าหินอ่อนใต้ตึก ตอนนี้พี่มันดีกับผมมากอะจนผมกลัวว่าวันไหนที่หมดโปร คนที่เจ็บคงจะเป็นผม ถึงจะรู้สึกดีแค่ไหน แต่อย่างน้อยก็ต้อง save ใจตัวเองไว้ก่อน ฝากพี่มันได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นแหละครับ ส่วนที่เหลือขอล็อกไว้ในหีบ เวลาเจ็บจะได้ไม่จุกมาก เย็นนี้ไปทำงานที่ร้านเฮียปลาไหม ถามไปจับมือผมไปบีบไป คนก็มองกันแล้วหันไปพูดซุบซิบอะไรก็ไม่รู้ คือพวกเขาอะรู้ว่าผมอยู่กลุ่มแคทและพี่สิงห์ แต่พี่แบร์คือศัตรูของพวกพี่เขาของกลุ่มนั้น แล้วมาดูผมตอนนี้ดิ นั่งจูจีกับศัตรูเพื่อน <laughs> แม่งมองเหมือนผมหักหลังเพื่อนน่ะ ไปดิ แต่ตอนนี้ผมขอถามอะไรได้ปะ พี่แบร์พยักหน้าแล้วมองหน้าผม ผมสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วถามออกไป พี่คิดจะกลับไปอยู่กับพวกพี่สิงห์ไหม พอถามคำถามนี้ไป พี่แบร์ก็เงียบ แล้วก็ค่อยดึงมือออกไปก่อนยกมือเสยผมลวกๆ สีหน้าของพี่แบร์มันนิ่งมากอะ นี่ผมจะถูกพี่มันโกรธปะวะ ทำไมถึงถามเรื่องนี้ ผมก็แค่อยากถาม ถ้าพี่ไม่มีคำตอบก็ไม่ต้องตอบไง ผมไม่ได้ว่าอะไรนี่ ไว้เลิกเรียนพี่จะมารับนะ ตั้งใจเรียนล่ะ พี่แบร์ลุกยืนเต็มความสูงก่อนวางมือลงบนหัวผมและโยกหัวผมเบาๆผมมองตามแผ่นหลังกว้างที่เดินกลับไปทางตึกวิศวะก็ได้แต่ถอนหายใจยาวๆ ขนาดพี่แฮมยังมีคำตอบ แล้วทำไมคนที่ทิ้งเข้ามากลับไม่มีคำตอบอะไรเลยล่ะ โหเว้ย เหมือนนกสองหัวเลยผม เริ่มรู้สึกแบบที่พวกมันด่าผมแล้วสิ ใจง่าย ใจง่าย ง่ายเกิน ตบหน้าตัวเองจนหน้าหันแล้วยกมือลูบไปป้อย เจ็บปะ น้ำตาเล็ดด้วย แต่ที่ตบก็แค่เรียกสติกลับเข้าร่างเท่านั้น อะไรที่เสียไปแล้วก็เสียไป มันเอาคืนกลับมาไม่ได้ โดยเฉพาะความซิง จริงๆก็เสียตั้งแต่ผมขี้แล้วไหมอะ แฮ่ๆเรียนดีกว่าสมองจะได้ปลอดโปร่ง เอาละก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ สิบแปด นะครับ ถ้าใครอยากติดตามผลงานของคุณนักเขียนเพิ่มเติมสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ไปคอมเมนต์หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นักเขียนกันได้นะ ตอนหน้าจะเป็นยังไงนั้นฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใน อี พี ต่อไป เชียร์ไหมครับ สวัสดีครับ ผมวาตานาเบ้ ซัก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 ผ้ายัง ยัง กินกินกินข้าวยัง ยัง อาบอาบอาบน้ำยัง ยัง จะจะจะนอนยัง ยัง ดูดูดูคลิปยัง ยัง กดกดกดไลค์ยัง ยัง กดกดกด sub ยัง ยัง กดกดกดดิ่งยัง ยัง จะจะจะกดยัง ยัง เออ ไม่ต้องกด